สวัสดีทุกๆคน
เจ้าค่ะ น้อมน้อมเจ้าค่ะ
ก็ นี้ เราน่าจะคุย กันถึงการ ปฏิบัติ การปฏิบัติ ธรรมนี่มันก็มี ถ้าในเชิงปฏิบัติจริงๆเนี่ยเขาก็บอกมันมี สมถะกับวิปัสสนา นะ สมถะกรรมฐานกับวิปัสสนากรรมฐาน สมถะก็คือทำสมาธิจิตนิ่ง อยู่ในอารมณ์เดียวเนี่ย เป็นลักษณะของอารมณ์ฌาน ถ้าเป็น วิปัสสนากรรมฐานก็ เป็นการปฏิบัติที่ว่า มีเรื่องของปัญญานะ ปฏิบัติไปด้วย แล้วก็มีปัญญา รู้ว่า ทุกอย่างทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันตกอยู่ภายใต้กฎ ไตรลักษณ์ รู้ว่ารูปนามของเรานี้มันไม่มี ตัวตนอยู่จริง มันเป็นมายา อันนี้ก็คือ ปฏิบัติในเชิงปัญญา ปัญญาก็รู้แค่นี้แหละรู้แค่ว่า รูปนามขันธ์ห้าเป็นยังไง มันเกิดดับ มัน ไม่ใช่เราเราไม่ใช่ขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่ใช่เรา นะ จริงๆแล้วทุกวันนี้ที่เรา อยู่กัน มีชีวิตอยู่เนี่ย เราคิดว่าร่างกายเนี่ยเป็นของเรา ความคิดนี่เป็นของเรา คนนั้นก็เป็น พ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเรา จริงๆแล้วมันไม่ใช่ เราตั้งแต่ต้นแล้ว ตั้งแต่ตัวเราเนี่ยก็ไม่ใช่เราแล้ว ตัวเราเนี่ยมันก็ไม่ใช่เราแล้ว ทีนี้ก็ วิธีการที่ เราจะรู้ว่า มันไม่ใช่เรา ในเชิงวิปัสสนานะ อันนี้ก็ เราก็ต้องรู้ ว่า ไอ้รูปนามเนี่ย ขันธ์ห้านะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ความรู้สึกต่างๆความ ทรงจำ ความคิดปรุงแต่งทั้งหลาย สภาพรู้ทั้งหลาย ตาหูจมูกกายใจตรงนี้ทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วก็ ตัวเราเนี่ยรูปนะขันธ์ห้า ที่ ธาตุสี่ดินน้ำลมไฟเนี่ยนะมาประจบรวมกันเข้า ตรงนี้ก็ไม่ใช่เรา เนี่ย พอเรามาเข้าใจตรงนี้ ก็ถือว่าเราเข้าใจว่า ในเชิงปัญญา ทีนี้พอเราเข้าใจ ว่าความรู้สึก สุขหรือรู้สึกทุกข์เนี่ยไม่ใช่เรา เวลาสุขเราก็รู้สึกว่ามันสุขเวลาทุกข์เราก็รู้ว่ามันทุกข์ แต่เวลา สุขดับไป กลายไปเป็นทุกข์ ตัวเราก็ไม่ได้ดับไปกับสุข พอมันทุกข์ทุกข์ดับไปเราก็ไม่ได้ดับไปกับทุกข์ ดังนั้น สุขทุกข์นี่มันก็เป็นความรู้สึกเราเรียกว่าเวทนา ไอ้ตัวเวทนาเนี่ย มันก็คือ มันเป็น นามธรรม ตัวหนึ่งเป็นอยู่ฝ่ายนามนะ ส่วนสัญญาความทรงจำทั้งหลาย จำได้ว่าสิ่งนั้นสิ่งนี้อะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของความจำ ความจำมันก็ไม่ใช่เรา จำ เดี๋ยวก็ลืมลืมจำจำลืมลืมจำเสร็จแล้วก็ใช้เอามา ดึงมาเสร็จแล้วก็ทิ้งไปเอาของใหม่มา แล้วก็ทิ้งไปหยิบของใหม่มารู้ ความจำก็เกิดดับ เราก็ไม่ได้เกิดดับไปกับความจำ เราก็ไม่ได้สัญญาสัญญาไม่ใช่เราเราไม่ใช่สัญญา ความคิดปรุงแต่งทั้งหลายเดี๋ยวคิด หยุดคิดคิดหยุดคิดเราก็ไม่ใช่ตัวไปคิด ไอ้ตัวที่มันคิดก็คือตัว สังขาร ตัวสังขารมันเป็นตัวคิด ในขันธ์ห้าเนี่ย ไม่มีส่วนไหนเป็นเราเลย ไอ้ร่างกายเราเนี่ยที่เราคิดว่าเป็นเราเนี่ย มันก็คือธาตุสี่มารวมๆกันเข้าโดยเหตุปัจจัย แล้วก็ มีประกอบกันเข้าเป็นอายตนะ มีตาหูจมูกลิ้นกาย ใจ ก็เป็นร่างกายนี้ ใจในหทัยรูปหมายถึงว่าผู้รับรู้ เอ๊ะพอ ไปถึงนามเนี่ย ไอ้รูปนี้ไม่ใช่เราแน่นอน เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ฝ่ายนามเนี่ยความรู้สึกก็ไม่ใช่เรา ไอ้ที่เรารู้สึกต่างๆได้ก็เพราะว่า ไอ้ตัว ไอ้เวทนาเนี่ยเป็นตัวรู้สึก ไอ้ตัวที่เราจำได้มันเราก็ไม่เราจำนะไอ้ตัวสัญญามันจำได้การปรุงทั้งหลาย เรื่องราวที่เราคิดมากมายปรุงแต่งขึ้นมาเนี่ย ก็เป็น ตัวสังขาร มันทำงาน เนี่ยพอเรารู้แล้วว่ามันไม่มีตัวไหนที่เป็นเราเลย แล้วความทุกข์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยมันก็เกิดมาจาก ความคิด ปรุงแต่งทั้งหลายของเรา ความรู้สึกต่างๆของเรา แล้วก็การที่ เรารู้สึกได้จำได้เนี่ย แล้วเราก็ปรุงแต่งอะไรเรื่องราวมากมายนะ มันก็มาจาก เรารับ จากมาจากทางตาทางหูจมูกลิ้นกายเนี่ยนะก็มีเป็นอายตนะนี่แหละอายตนะ ที่รับทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาในใจเรา รับเข้ามาในกายเราเนี่ย ฉะนั้น มันก็เป็นขบวนการทำงานของ มายา ทั้งรูปทั้งนามเนี่ย มันก็ทำงานตามเหตุปัจจัยของมัน มันก็อิงอาศัยกันเกิดอิงอาศัยกันดับ ตามกฎ ของปฏิจจสมุปบาท แล้วมันก็เปลี่ยนแปลง ดับไปบ้างเนี่ยเซลล์ผิวหนังเกิดแล้วเราก็ไปขี้คายเราแต่ละวันแต่ละวันถูไปเนี่ยนะเป็นเซลล์ที่มันตายแล้วเนี่ย หมดไปทุกวันทุกวันนะผมเราเนี่ยเดี๋ยวก็ร่วงไป ตรงนี้เราก็ มันเปลี่ยนแปลงนั่นแหละ มันก็คือเป็นอนิจจัง เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาสุดท้ายแล้วตรงที่มันเป็นอนัตตาเนี่ยคือว่า มันไม่มีตัวตนอยู่จริง ตัวเราเนี่ย มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆทุกขณะทุกขณะทุกขณะความคิดเราเปลี่ยนทุกขณะทุกขณะความรู้สึกเราก็เปลี่ยนทุกขณะทุกขณะ ความจำมันก็เปลี่ยนทุกขณะทุกขณะ สภาพรู้ของเราเนี่ยตัววิญญาณธาตุเนี่ยวิญญาณรู้เนี่ยมันก็รู้เรื่องนั้นเรื่องนี้โอ้โหมันวิ่งตลอดเวลา ฉะนั้นร่างกายนี้มันก็เปลี่ยนตลอดเวลา ฉะนั้น ตัวจริงๆของเราตัวจริงๆที่ว่ามันเป็นร่างกายเป็นรูปนามขันธ์ห้ามารวมกันเนี่ยมันก็ไม่มี เหมือนกับว่ามันไม่มีอยู่จริงๆมันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆสุดท้ายจะดับไปหมดเลยถึงเวลาดับหมด ตัวเราจริงๆเนี่ยก็เป็นตัวที่ เป็นธาตุรู้ที่บริสุทธิ์ เป็นธาตุรับรู้ที่บริสุทธิ์ ที่มารู้เรื่องราวทั้งหมดของรูปนามที่มันทำงานอยู่ตรงนี้ แล้วเราอ่ะ เป็นบริสุทธิ์ตรงนี้ ก็มารับรู้การทำงานของรูปนามขันธ์ห้า และก็มายึดมั่นถือมั่นเอาไว้ ว่า เป็นตัวเป็นตน จริงๆแล้วขันธ์ห้ามันไม่มีตัวไม่มีตน เนี่ยพอเรามายึดไป ทีนี้พอ เรารู้แล้ว วิปัสสนาบอกเราแล้ว การปฏิบัติเนี่ยเราจะใช้สติสติมันเป็นรู้ สตินะ รู้ว่ามันเปลี่ยนไปทุกขณะทุกขณะ พอมันไปรู้จริงๆเข้าอ้าว ไอ้รูปนามนี้มัน ไม่เที่ยงเกิดดับบังคับไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัยของมัน เป็นเหตุเป็นผลสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้ก็เกิด ทุกข์เกิดก็เพราะว่ามันมีสมุทัยมีเหตุของทุกข์ สุดท้ายแล้วทุกอย่างทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย มันไม่มีอยู่จริงเลย แต่เราลองนึกสภาพดูว่า ตั้งแต่ที่เราเกิดมาจนปัจจุบันเนี่ย และที่มันผ่านมาแล้วอะตรงไหนมันมีจริงบ้างอะมันก็ไม่มีอยู่จริงนะ ลองใช้ปัญญาให้ปัญญาในเชิงที่เราได้ศึกษารูปนามขันธ์ห้าเนี่ย เพราะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาทั้งหมดอะ มันเกิดจากเหตุปัจจัย เสียงที่เราจำได้ เสียงพ่อเสียงแม่ตาที่เห็นก็เห็น เราปรุงขึ้นมาว่าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องใช่ไหม เป็นสมมุติบัญญัติที่เรา บัญญัติกันขึ้นมา บัญญัติ เยอะแยะมากมาย สุดท้ายแล้วมันก็ไม่มีอยู่จริงๆเลยสักอย่าง เนี่ยพอเรา รู้ตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็จะ เรียกว่ามันจะเกิดความเบื่อหน่าย เบื่อหน่ายคลายกำหนัด เบื่อหน่ายในรูปนามนี้ แล้วมันก็จะถอดถอน มันถอดถอน จิตที่บริสุทธิ์ ที่มันรับรู้ทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยที่มายึดมั่นถือมั่น ไอ้รูปนามอยู่เนี่ยมันก็จะถอดถอนออก ถอดถอนตัว ถอดถอนออกมันก็จะว่าง บริสุทธิ์พอมันถอดถอนออกเนี่ย มันก็ไม่มีความยึดมั่นถือมั่นในตัวในตนแล้ว มันไม่มี ตัณหาอุปทานความยึดมั่นถือมั่นอะไรไม่มีหมดไม่มี ปฏิจจ์ก็ไม่เดินมันไม่มีอะไรไปยึดแล้วอ่ะ มันก็จะบริสุทธิ์ของมัน กลับสู่สภาพเป็นธรรมธาตุเดิมแท้ของมัน อย่างนี้ อันนี้ก็สรุปคร่าวๆทีนี้ ในการปฏิบัติแล้วเราจะรู้ได้ไงเราจะไปถึงสภาพที่ว่ามันถอดถอนยังไงเนี่ยเราก็ต้องมีปัญญาเนี่ยรู้ไปตามความเป็นจริงมันเนี่ย ว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเรา อย่างมันไม่มีอะไรที่เป็น ที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงอ่ะสิ่งที่เรามองเห็นทุกอย่างเนี่ยจริงๆนั้นไม่มีตัวตนอยู่จริงหรอก ถ้ามองเห็นได้อย่างนี้นะ นะเดี๋ยววันนี้ก็ พูดคุยกัน จะไม่ลงตอนนี้ master จะพยายามไม่ลง detail ของ ว่าวันนี้จะเรื่องขันธ์ห้านะวันนี้จะเรื่องอะไรต่างๆนี่นะแล้วก็จะไม่แต่ว่าพยายามจะพูดออกไปแล้วก็มาสรุปว่ามันเนี่ยมันคือเป็นอย่างเงี้ย อันนี้มันคือ ขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มีรูปมีนามมีรูปหนึ่งนามสี่แล้วเดี๋ยวเราค่อยไป รู้เข้าใจกันทีหลังแต่ว่าให้รู้ก่อนว่า มันเป็นอย่างเงี้ยไอ้ความรู้สึกไอ้ความจำไอ้ความต่างเนี่ยมันยึดมั่นถือมั่นไม่ได้หรอก พอมันผ่านมานานๆเข้าบางอย่างเราก็ลืมไป ทุกคนนะก็ให้สำเร็จทั้งทางโลกทางธรรมแล้วก็เรื่องของสุขภาพ ก็ให้โน้มพลังกันด้วยความว่าง ก็ต้องว่างแล้วก็มีสติ สตินี่มั่นไว้ตั้งมั่นไว้รู้ แล้วก็ฟังตามคุณจำไปทีละตอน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 ไป อย่าข้ามตอนอย่าข้ามนะ แล้วก็ คือการฟังเนี่ยมันเหมือนเบื่อนะน่าจะเบื่อหน่ายนะ ทำเหมือนกันทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ที่จริงมันไม่เหมือนกันหรอก ทุกวันมันมีอะไรเหมือนกันทุกครั้งเราที่ทำมันไม่เหมือนกันหรอกนะ อ่ะทุกคน เชิญนะวันนี้พลังงานจะดีนะมาเตอร์ ทำโครงข่ายอะไรบางอย่างลองดูนะ
นะคะ
อ่ะเชิญ เอาวันนี้สวัสดีก่อนนะ
เจ้าค่ะ ทุกคน
เอ๊ะ3 ทุ่มเจอกลุ่ม3 ทุ่มนะกลุ่ม3 ทุ่มเจอ
ทุกคนโน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีท่าน master น้อมกราบมุทิตาจิตโน้มนอบเก็บกุศลใหญ่ครั้งนี้พร้อมๆกันเจ้าค่ะแล้วก็สติMSR ว่าง พร้อมสมาธิพลังบำบัดนะใครมีก้อนพลังงานเตรียมก้อนพลังงานใครมีน้ำเตรียมน้ำนะแล้วก็จำรหัสกันให้ดีแล้วก็สติ MSR ว่างทุกขั้นตอนท่าน master บอกเหมือนเดิมนะแต่ผู้มีปัญญาแล้วก็จะรู้ว่าไม่เหมือนเดิมสภาวะเราไม่เหมือนเดิมดังนั้นในแต่ละขั้นตอนเราสามารถชาร์จเก็บพลังแล้วก็โน้มกุศล ได้ทุกระยะระยะอันนี้เป็นเรียกว่าเป็นประโยชน์ส่วนตนนะทุกคนใครทำใครได้นะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะเหลียวมองความว่างทุกระยะระยะเลยค่ะ ตลอดเวลาได้เลยนะยิ่งดีนะคะโอเคค่ะสติ MSR ว่างค่ะ น้อมนอบบารมี master เหนือเศียรเกล้านะคะแล้วก็